เดือนดาวจะทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงราวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเข่าโทษเราแค่เพียงชาวดิน
โทษเราแค่เพียงชาวเดียว
ช้ำจนชินและเพราะสิ้นเดือนดา
ช้ำจนชินเพราะเสือเดือนดาว
ว
ชอบชอบ ชอบชอบ เอาฟอนวะ
เดือนดาวจะทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป
ชอบชอบ
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องราวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเข่าโทษเราแค่เพียงชาวดิน
โทษเราแค่เพียงชาวเดียว
ช้ำจนชินและเพราะสิ้นเดือนดา
ช้ำจนชินเพราะเสือเดือนดาว
ว อ่ะมาต่อกันในจังหวะโซนกันเนี่ยรักกับพี่ดีแน่นะ
ชอบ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 
นาดีๆก็ใช้เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีจะทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเวลาเสียที่นาฟรีฟรี เฮ้ ตัวเนยเอกทิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีก็ควงชิโป ฮิปโปฮิปปีเหมือนแจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวเป็นผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีทั้งพวงชิโป ฮิปโปฮิปปีเมื่อแจกกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัง ชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวเป็นผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี
โอเคนะครับอ้าวหมดรอบเคลียร์เวทีคืนน้องๆนางรำกลับเข้ามาประจำที่ดื่มน้ำดื่มท่าแฟนๆของเราก็ลงไปที่เก้าอี้ของตัวนะครับดื่มน้ำไปสักหน่อยออกกำลังกายกันค่อนข้างจะเยอะกันนะฮะสำหรับทุกท่านที่อยู่บริเวณภายในงานหรือว่าอยู่บริเวณด้านหน้าของเวทีรำวงนะครับหากว่ารู้สึกสัมผัสได้ว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเสียงของเครื่องเสียงของรุ่งอรุณนี้จะเบาๆแผ่วๆลงหรือเปล่ามันเครื่องเสียงไม่ได้เสียเลยครับด้วยความตั้งใจเพราะว่าเราได้รับการขอความร่วมมือมาจากฝ่ายปกครองของตำบลหนองปงว่าเดี๋ยวหลังจากสี่ทุ่มเนี่ยขอความร่วมมือให้นักทางเครื่องเสียงนักดนตรีนี่หลีเสียงลงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในบริเวณโดยรอบที่เราสนุกสนานกันอยู่นี่มีหลายคนที่เป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุป่วยติดเตียงก็มีนะครับพอหลังสี่ทุ่มไปยังไงก็ขอความร่วมมือให้เราลดเสียงลงเราก็เลยลดเสียงท่านหลายท่านอาจจะแปลกใจไม่ต้องแปลกใจนะครับโดยความตั้งใจไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าให้ความร่วมมือแต่ว่าเพียงพอเพียงพอสำหรับที่พวกเราจะได้ร่วมสนุกด้วยกันในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะรอบต่อไปถึงคิวของรอบบัตรเหมานะครับขอบคุณเจ้าของบัตรเหมาเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาสนุกสนานในบรรยากาศของบทเพลงสตริงร่วมสมัยกันนะครับใบแรกมาจาก เอฟ ซี น้องน้ำจันดาราจากสุดหล่อหนองปรงนะครับป๋าหนุ่มรอปสปีสอง เอฟ ซี ของจันดารานะครับอาจารย์สมโพธมจลเพชรบุรีนะครับ เอฟ ซี จันดาราแล้วก็อาจารย์สงครามมจลเพชรบุรี เอฟ ซี จันดาราอีกหนึ่งใบนะครับเลขาเตี้ยไร่สะท้อนนะครับ เอฟ ซี คนขับรถจันดาราผมสงสัยจริงไอ้น้องจันดารานี่ใครเป็นคนขับรถวะ ไอ้สายไหมไอ้สายไหมว่าแล้วไอ้ ไอ้หมอนี่มันร้าย เอฟ ซี แน่นเหลือเกินแน่นกว่านางรำไปซะอีกนะสายเนี่ย <laughs> นะครับ เอฟ ซี ของคนขับรถจันดารานะ เอฟ ซี ของน้องๆเพชรโสภาขึ้นมาหนึ่งใบนะครับพี่สำรวยพี่สำรวยบอกว่าเป็น เอฟ ซี ของเพชรโสภาดาวรวมใจ เอฟ ซี น้องสมหญิงเพชรโสภาอุดหนุนมาจำนวนสามใบด้วยกันขอบพระคุณครับ เอฟ ซี น้องหมิวจันดารานะครับสามใบจากคุณพ่อสนั่นบ้านหนองปรงอ่า อ่าทนายจันทูล เอฟ ซี น้องกิฟจันดาราจำนวนสองใบ พี่จ๋าทองสุขระบุบทเพลงมาด้วยนะของแท้สาวบางโพแล้วก็แม่ห้างมหาเสน่ห์ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวในรอบนี้จัดเป็นบทเพลงร่วมสมัยสามเพลงที่พี่จ๋าทองสุขระบุขึ้นมาจัดเอาใจด้วยกันทั้งสามเพลงตั้งต้นกันด้วยบทเพลงแรกสาวบางโพโก้จริงๆครับ
จากไปตามขอบัตรเหมาแล้วกันนะครับผมสำหรับสามผลงานเพลงนี้นะฮะ เริ่มต้นกันด้วยผลงานเพลงสาวบางโพชา
เอวมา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 โอ้โหคุณพี่เอวสุดเอวดีแล้วกัน โยกมาโยก คิ้วก้มหน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพแล้วมันโก้จริง
สาวบางโพนะมาโก้จริง
ๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมาข้ามทำให้ก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
สวยไปทุกสิ่งและสวยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ
เทียบสาวบางโพละเทียบสาวบางโพ
วัดสะโพกเจ้าเอ๋ย
สะโพกเจ้าเอ๋ย
มีหน้าเลยมาหลงรักสาวบางโพ เฮ้เฮ้ เอวมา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  คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพแล้วมันโก้จริง
สาวบางโพนะมาโก้จริง
ๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมาข้ามทำให้ก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
สวยไปทุกสิ่งและสวยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ
เทียบสาวบางโพและเทียบสาวบางโพ
เพราะสะโพกอกเธอเอ๋ย
เธอเอ๋ย
เบลอเลยมาหลงรักสาวบางโพ
สาวบางโพนะมาโก้จริงๆชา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  อาชาเต้โซโล่
คิ้วโก้หน้า กลมผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพแล้วมันโก้จริง
สาวบางโพนะมาโก้จริง
ๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินลองทางมาทางใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
สวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งใจมันเปลี่ยนมาเทียบสาวบางโพ
เทียบสาวบางโพละเทียบสาวบางโพ
วัดสะโพกอกเจ้าเอ๋
วัดสะโพกอกเจ้าเอ๋
มีน่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆ
เฮ้ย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 
สาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆ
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 สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
สาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆ
สาวบางโพนั้นมันโก้จริงๆ
สาวสาวบางโพมันโก้จริงๆ
ฉันแนะนำขอต่อเลยแล้วกันนะครับผมของแท้ของแท้จ้า ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแค่นี้นะของแท้แท้หวาแกโกเทแกเทตีโซ่แถวบ้านบ้านมองไม่หยุดแกโกเทแกเทตีโซ่แถวบ้านบ้านมองไม่หยุดแกเทตีโวยเลยเลยนางตังเลงงามโวยเลยจากกระบอกเลงของแท้ของเลยของจริง
ยังไง
ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแค่นี้นะของแท้แท้หวาเออของแท้มึงต้องโดนส่งตีกูแน่ๆกูที่แท้กูที่แท้มึงต้องโดนถีบหน้ามันแท้ของแท้กูดูไว้กูดูของแท้ของจริงมาดูไว้ดูไว้เสียของจริงไม่หลอกมึงดูทั่วกูฉีกหน้ามึงมึงก็มารั่วพี่คนตกเอาโดนกระแทกแล้วก็ถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็ถีบมากระแทกแทกหน้าก็ดึงกระแทกกระแทกกระชอกกระแทกโอ้โหกระชากกระโชกกระแทกของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแค่นี้นะของแท้แท้หวา โยกไปโยกไปเฮ้ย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 
เตรียมตัว
แกของแกอ่ะแกบอกว่าแกไปของแก
เออ
ฉันก็เลยขอตังค์ฝากแก
ว่าไง
ขอตังค์สองร้อยเขาแก
โอ้โห
อยู่ในแกทำฉันโคตรแน่ว่ะแกจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะแกบอกฉันให้ฉันเข้าไปดูอ่ะฉันเป็นก็เป็นโตซามูละฉันเอาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าพนักของแท้เรื่องมงเรื่องนี้ฉันไม่กลัวแน่ๆอาสามาเป็นสิบฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันก็จะได้แย่
ยังไง
ของแท้ของแท้รู้อรุณของแท้รู้อรุณของแท้
สุดยอด
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะอร่อยของแท้ของแท้หมดลมแล้ว
ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแ
ของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ
หมดลมซะแล้ว
หิวน้ำแล้วเกินไม่มีใครใจดีซื้อให้มั้งเหรอ
เออ
อิจฉาคนอื่นเขาเนาะมีแต่คนซื้อให้ ของแท้แท้วะ เอาจัดให้ตามขอแล้วกันนะครับผมสำหรับผลงานเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ชา เอาไปครับไปครับ
ชอบชอบ
ใจจังมาถึงไม่ห่างจังจังเต็มตาหลอนแรงมาอายุเอาไว้เลยเป็นสาวสองหน้าตาท่าทางกระเทยทางไม่สเน่ห์เป็นรอจะบอกเดินที่ตัวข้าบอกเอาไว้ให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเข้ามาให้น้องไม่ได้ง่ายดาย
จังจังนะจังพิมพ์ใจ ให้รู้อายเปิดฟ้าคนแหลกลานเอาไปหน้าพันพวกมันไม่เด็กแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวสาวนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้าเจ้ากับสาวๆนักเรียนมอ
โอ้น้องไอคือต่อเจ้าจันละสาวแม่ห้างคนงามทำเป็นเอ่ยเคยมีแฟนการทำมันธรรมดาเกินแล้วนางเอ่ยเคยแป้วเคยบอกกับพ่อว่ากับบอกตาข้าทักให้ห้ามเสียไว้ก็บอกฟังได้น้องเอ่ยได้วางเธอ แม่ห้างคนไทย สบายใจเมื่อเคยได้ไกลแล้วจะพูดได้คุยว้าวสวยสวยตั้งช่องมาคู่เราเลยน้องแม่เย็นเคยเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างเพื่อกาทองประสบการณ์คงมาพอจากพี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมและพี่แสนนิยม
อยากอยากคนยาก ตอนนี้กูสร้างส่งแม่ห้างก็สตาคงเป็นหนึ่งในล้านซาแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาไม่มีปัญหาใดๆนะ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
คำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างน้ำไม่ดามีดีอีเลเดอร์สุปการนักมีเกินสิ่งที่พี่ต้องการก็เคยจู่จอขั้นจอขั้นจอ
จอจอ
ขั้นจอขั้นจอขั้นจอ
จอจอ
จอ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 
เอวมา
จอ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 
ทีซะด้วยมึงนะ
โดนไงมาหลายคนก็ตามสั่งมันบ่พังจังสั่งมันบ่ห่างจังได้น้องกันน้องพี่อยากร่วมชีวิต กับแม่หาสาว
ขออีกทีขออีกทีได้ไหม
สบายใจมันเป็นได้ไกลแล้วพูดได้คุยว้าวสวยสวยทางชาวบ้านทูเราเลยน้องได้เย็นเคยเป็นแม่ห่างแต่ก็ได้ห่างเพื่อการท้องตกงานแล้วคงมาพอทางพี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมและพี่แสนนิยม
อยากให้อยากคนอยากลองอยากจองแล้วไปกูสร้างส่งแม่ห้างคือสร้างตาเป็นในลักษณะแก้วถึงมีราคีพันไม่มีปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
อาคำเอ่ยโอวาซาแม่ห้างนามี นะมีดีดีเด้อสมภาการนั่นเองคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถูกจอ ขั้นจอขั้นจอจอจอไปขั้นจอขั้นจอขั้นจอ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 
โอ้โห เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน เป็นไง
สาวสาวสวยๆอวบๆนี่เขาก็โอ้ยเด่งเก่งเหมือนกันนะ
เออ
แต่พี่สาวด้านหน้านี่โอ้ย
ยังไง
ยังโสดไหมคุณพี่
โสดไหมจ๊ะ
โอ้
โสดซะด้วย
ด้วย เอาขอเด้งโชว์ความโสดสักหน่อยได้ไหม
เอ้า
โอ้ยยืนนิ่งเลยอะจออะจออะจอจอจออะจออะจออะจอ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 
โอ้โห
นี่ไงพี่สาวคนนี้ไม่โสดแน่เลยไม่ยืนนิ่งเป็นเสาไฟเลยเชียว
เออแซวแซวแซว
อ่ะโดนไงมาหลายคนก็ตามสั่งมันบ่พังจะสั่งมันบ่ห่างจังได้น้องกันน้องพี่อยากรู้ชีวิต กับแม่หาสาย
โอเคนะครับหมดรอบเคลียร์เวทีเดี๋ยวรอบหน้ามีบัตรเหมาจากผู้ใหญ่ใจดีขึ้นมาเดี๋ยวจัดไปในรอบของบัตรเหมาแต่ว่าบรรยากาศของบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคนะครับในเป็นรอบเหมาแต่เราก็ไร่รำกันได้แต่ว่ารอบนี้ หมดรอบเราเคลียร์เวทีให้เวลาน้องๆนางรำกลับเข้ามาดื่มน้ำดื่มท่ากันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับขึ้นมาไร่รำในสิทธิ์ของรอบบัตรเหมากันในรอบหน้าเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะเดี๋ยวยังเหลืออีกสี่คืนต่อเนื่องสำหรับหนองปงฟู้ดแฟร์ของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ด สองคืนต่อเนื่องนะครับเป็นหน้าที่ของกองเชียร์รำวงนาวาแบนกันบ้างยี่สิบหกอยู่กับน้องโบนภาพรแล้วก็รุ่งนภาเมืองเพชรยี่สิบเจ็ดพิเศษนะครับสามคณะสามเวทีอยู่กับจันดาราขวัญใจตาลกงแล้วก็ดาวจรัสแสงนะครับส่วนสองคืนท้ายหน้าที่ของรุ่งอรุณกลับเข้ามาประจำการอีกสองคืนนะครับยี่สิบแปดสิงหาอยู่กับรุ่งนภาเมืองเพชรแล้วก็ขวัญใจตาลกงส่วนคืนสุดท้ายยี่สิบเก้าสิงหาอยู่กับขวัญใจตาลกงแล้วก็จันแก้วเมืองเพชรนะฮะ ในช่วงนี้นะครับใกล้จะปีใหม่แล้วครับเทศกาลของการปิดทองฝังลูกนิมิตใกล้เข้ามาแล้วแล้วก็ทีมงานของรุ่งอรุณ Entertainment ก็มีงานปิดทองจะอยากจะประชาสัมพันธ์เชื้อเชิญให้กับ แฟนๆนักรำนะครับไปทั้งทำบุญกันรวมถึง ตั้งหมุดตั้งเป้าหมายไปปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยกันนะครับก็อีกหนึ่งวัดที่วัดเพชรสุวรรณเขตของอำเภอบ้านแหลมของเรานะครับงานจะมีก็ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ หก แปด เทศกาลตรุษจีนปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยกันแล้วก็สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคนะครับทุกค่ำคืนคณะนางรำสาวสวยคืนละสองคณะสองเวทีเป็นที่แน่นอนนะครับในส่วนของจะมีกองเชียร์ใดๆคณะนางรำใดๆมาให้ความสุขกับทุกท่านในงานปิดทองครั้งนี้กันบ้างติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ของวงดนตรีรุ่งอรุณ Entertainment กันต่อๆไปนะครับในรอบนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนบัตรเหมามาก็คือท่านนายกสนธยาของอบตหนองปรงนะครับเป็น เอฟ ซี ของ น้องน้ำจันดาราจำนวน สองใบด้วยกันนะครับบอกว่า มาจากท่านนายกสนธยาแล้วก็ลูกสาวทั้งสองนะครับเหมาขึ้นมาเชื้อเชิญให้ทุกท่านได้สนุกสนานด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับไร่รำด้วยกันฮักบ่าวอีสานใต้กันเป็นบทเพลงแรกในรอบเหมาของท่านนายกสนธยาครับ